สวัสดีครับจากเพจสวนลุงมานพสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ก็ทำการเก็บมะม่วงยำเหมือนเดิมนะครับเก็บเกือบทุกวันนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเดือนเก้ายำนะครับมีโชคยำนะครับ แล้วก็มีน้ำสีทองยำ คือลูกที่ติดเกินอัตรานะครับผมทำการออกแล้วก็ขายเป็นยำไปนะครับแล้วก็มีกระตอยบ้างนิดหน่อยนะครับ นะครับก็ตัดมาเยอะแล้วครับประมาณ ห้าหกตันแล้วครับตอนนี้ครับลูกที่เป็น ยำสีทองนะครับที่ติดเกินอัตรานะครับ ถ้ากระตอยเยอะมะม่วงก็ดกแน่นอนครับนะครับนี่ก็ทำการคนงานก็ทำการตัดนะครับคุณแม่ผมก็มาช่วยพายเรือนะครับนะครับวันนี้เนี่ยตัดกระตอยออกครับเหลือรุ่นที่ห่อนะครับสิ้นเดือนนี้ก็ห่อได้แล้วนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับใช้ระบบเรือนะครับก็มาเที่ยวละประมาณร้อยกว่าโลนะครับ นะครับก็แยกกันไปครับคนงานก็เก็บหลายชุดครับมีทั้งโชคอนันต์แล้วก็เดือนเก้าครับแยกเรือกันไปแต่ละลำนะครับ นะครับนี่ก็ทำการขึ้นครับผมก็ขึ้น ยำสีทองนะครับ มันเป็นยำสีทองแล้วมีทั้งกระตอยต้องมาคัดอีกนะครับ นะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกมากครับช่วงนี้ผมเก็บอยู่ก็มีฝนลินๆอยู่นะครับมีฝนปล่อยๆตกอยู่นะครับนี่ครับคนงานก็สาม สามคนชุดนี้ครับสี่คนนะครับ รวมคุณแม่ผมด้วยคุณแม่ผมก็มาพายเรือให้เขาอยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรนะครับก็เข้าสวนทุกวันครับเพราะว่า สวนมะม่วงนี่แกรักมากนะครับนะครับนี่เขาก็ทำการคัดแล้วนะครับอันนี้คัดเดือนเก้าก่อนนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาว่าทำไมผมไม่ขายยำเบอร์สี่นะครับตอนนี้ไม่ได้ขายยำเบอร์สี่ห่อหมดแล้วนะครับนี่เรือก็มาอีกลำนะครับอันนี้เป็นเดือนเก้าครับทำการเอาขึ้นนะครับขึ้นจากเรือ นะครับชุดนี้สองคนนะครับ ชุดนี้สองคน นะครับเก็บเดือนเก้ารอบนอกนะครับเดือนเก้าผมก็ปลูกไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็ดกครับดกมากๆครับดกแบบนี้ทุกปีครับนะครับ นะครับเดือนเก้าค่อนข้างทำง่ายแล้วออกทั้งปีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นราคาที่ดี เลยทีเดียวนะครับอ่าช่วงปลายปลายปีหรือว่าต้นต้นปีนะครับราคาเขาก็จะตกครับเหลือไม่กี่บาทนะครับช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสิบกว่าบาทนะครับ สิบห้า สิบหกบาทอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าราคาดีอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ครับนะครับมะม่วงเดือนเก้าอยู่ในช่วงราคานี้โอเคอยู่นะครับก็เขาติดลูกทั้งปีนะครับนะครับใครปลูกก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่ามะม่วงเขาสามารถออกออกลูกได้ทั้งปีนะครับเป็นมะม่วงรายวันรายเดือนนะครับนะครับช่วยพยุงระหว่างที่รอมะม่วงแก่นะครับเราก็มีรายได้เข้าทุกวันอันนี้ผมก็เก็บวันหนึ่งก็ตันสองตันสามตันนะครับ อ่าสองตันประมาณโดยประมาณนะครับ นะครับเก็บทุกวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำการเก็บอีกชุดหนึ่งครับนะครับมีทั้งโชคมีทั้งเดือนเก้าแล้วก็มีทั้งสีทองยำนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเพราะการที่เราตัดกระตอยหรือว่าตัดลูกที่ติดเกินอัตราออกนี่ครับไม่กี่วันหรอกครับมะม่วงที่เราเตรียมจะห่อได้ก็ลูกใหญ่ทันทีเลยครับเพราะว่าอาหาร เขาไปแย่งอาหารกันนะครับนะครับลูกที่ติดเกินอัตราจะทำให้ลูกไม่โตเท่าที่เรากำหนดไม่ได้นะครับนะครับก็ต้องทำการตัดออกนะครับ ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยเพื่อให้มีสารอาหารมากขึ้นก็ลูกที่โตเต็มวัยไปก่อนก็จะทำการแตกได้นะครับนะครับช่วงนี้ฝนก็ต้องตัดแข่งกับฝนครับเพราะว่ามะม่วงลูกที่ผสมเกสรไม่สมบูรณ์เนี่ยครับที่เป็นกระจอยกระตอยลูกตูดบุบๆอะครับมันก็จะ ทำการแตกครับนะครับลองสังเกตดูครับลูกที่เป็นกระตอยเวลาโดนฝนเขาจะทำการแตกทันทีนะครับผมก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็เป็นรายได้ของคนงานก็ ด้วยนะครับเป็นรายได้ของคนงานมีงานทำทุกวันนะครับแล้วก็เป็นรายได้ของสวนอีกทีหนึ่งนะครับนะครับเพราะว่าได้มีงานทำทุกวันนะครับคนแก่หรือว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เข้ามาช่วยกันที่สวนนี้ก็ทำการขึ้นรถแล้วครับตอนนี้นะครับวันนี้ไปประมาณแปดสิบลังนะครับขึ้นวันนี้ประมาณแปดสิบลังยังเหลือค้างไว้ที่ ยังไม่ได้เก็บอีกก็วันนี้พรุ่งนี้ก็ทำการเก็บใหม่นะครับ นะครับ ก็ทำการเก็บทุกวันแบบนี้ครับ มันเป็นมะม่วงรายวันนะครับโตไวปลูกง่ายครับทนทุกสภาพอากาศได้นะครับก็ลองไปพัฒนาใช้ดูนะครับโอเคครับสวัสดีครับ